สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ กู้เงินทาง ออนไลน์นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ง่ายๆนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปใน Play Store หรือว่า App Store นะครับ ให้เราพิมพ์ไป ว่า ฟินนิกซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราดาวน์โหลดเข้ามาติดตั้งในเครื่อง มือถือของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็ มันจะเป็นแอปที่ถูกกฎหมายนะครับ จะเป็นของ scb นะครับ หรือว่าไทยพาณิชย์นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ฟินนิกซ์ นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องลงทะเบียนกันก่อนนะครับ เราก็ เข้าไปแตะคำว่าสมัครนะครับ แล้วก็ใส่ พวกเบอร์โทรนะครับ ใส่เบอร์โทรไปนะครับ แล้วก็กดขอรหัส OTP นะครับ หลังจากที่เรากดขอรหัส OTP เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดอนุญาต SMS นะครับ แล้วเขาก็จะส่งข้อความมาทาง SMS ให้เรานะครับ แล้วก็ให้เรากรอกรหัส OTP เข้าไปนะครับ แล้วก็แตะยืนยันนะครับ ถ้าไม่ทันยังไงก็ทักสอบถามได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ก็ตามคลิปนี้เลยนะครับ เข้ามาก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็แตะตกลงไปนะครับ แล้วก็ให้เราแตะ อนุญาตการเชื่อมต่อนะครับ อนุญาตทั้งหมดทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้อนุญาตทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูจริงๆเลยนะครับ ผมจะกู้ให้ดูจริงๆเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ อันนี้ก็จะไปกันแบบไวๆเลยนะครับ ก็คงไม่มีอะไรเยอะมากนะครับ ข้อมูลส่วนตัวเราก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ เลขบัตรประชาชนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะครับ หลังจากเรา กรอกที่อยู่ปัจจุบันไปเป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมากรอก ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ ใส่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนไปนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ มันอาจจะไปไวหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็ไปไวหน่อย แต่ละคนก็รู้ ข้อมูลส่วนตัวของตัวเองอยู่แล้วนะครับ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้เราแตะถัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือก ธุรกิจนะครับ ที่ว่า สถานะที่เราทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็รายได้เฉลี่ยนะครับ ต่อเดือนนะครับ แล้วก็ เราเป็น อยู่ในสถานะไหนนะครับลูกจ้างรัฐวิสาหกิจอะไรก็ประมาณนี้นะครับ เขาจะมีตัวเลือกให้อยู่นะครับให้เราเลื่อนดูไปเรื่อยๆนะครับอันไหนที่ตรงกับเราเราก็แตะอันนั้นไปนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกวันที่เงินเดือนออกนะครับ แล้วก็ลงไป แล้วก็ระบุสถาน ที่ที่ทำงานอยู่นะครับบริษัทไหนที่ทำงานอยู่นะครับ ก็ใส่ไปเสร็จสรรพนะครับก็จะเป็นการยืนยัน ให้ผูกกับแอป scb นะครับ สำหรับคนที่ใช้ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับก็จะง่ายหน่อยนะครับ ก็จะได้เชื่อมต่อเลยนะครับถ้าไม่มี ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเขาก็จะให้สมัครก่อนนะครับ ง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เขาจะให้รหัส OTP มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัส OTP จาก ธนาคารไทยพาณิชย์โดยตรงนะครับ แล้วก็ให้เรากรอกรหัส OTP จาก รหัส จาก SMS ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ อันนี้ผมใส่ผิดนะครับเดี๋ยวใส่ใหม่นะครับ โอเคครับ เชื่อมต่อบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีแอป scb ก็จะง่ายแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราใส่ข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะครับข้อมูลประจำตัวเองนะครับอันนี้ก็ง่ายๆนะครับ จากนั้นให้แตะ ยินยอมทุกอันเลยนะครับแล้วก็แตะยืนยันนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ผมก็จะได้วงเงินที่ 21,400 บาทนะครับอันนี้ผมกู้ให้ดูจริงๆเลยนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เผื่อหลายคนอาจจะได้สิทธิ์นะครับ แล้วก็ให้เราไปอ่าน ดู พวกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็จะ ไม่ลงรายละเอียดเยอะมากนะครับ ให้เราไป ดูเองนะครับ มันสามารถเลือกวงเงินได้นะครับแล้วก็เลือกวันผ่อนชำระได้นะครับ ง่ายๆครับก็เหมือน กู้เงินทั่วไปนะครับแต่อันนี้จะเป็นแอป ที่ผูกกับ scb นะครับเป็นของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเป็นแอปที่ถูกกฎหมายนะครับ หลังจากที่เราเลือกวงเงินเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูแผนการจ่ายสินเชื่อนะครับ ว่าดอกเบี้ยอะไรเท่าไหร่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วถ้าเราพอใจแล้วเราก็แตะยืนยันนะครับ อ๋อยังไม่ใช่ครับเราต้องใส่หมายเลขบัญชีที่เรารับเงินก่อนนะครับก็ลืมไปนะครับ ใส่หมายเลขบัญชีที่เราต้องการรับเงินเสร็จนะครับแตะยืนยันนะครับ แล้ว ให้เราเริ่มการยืนยันตัวตนอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นการยืนยันตัวตนหลายขั้นตอนหน่อยนะครับประมาณ3รอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นเข้าในแอป scb ของเรานะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนครั้งสุดท้ายนะครับแล้วเขาจะส่งรหัส OTP เข้ามาให้ดูนะครับให้เรากรอกรหัส OTP จาก แอป ไทยพาณิชย์นะครับ SCB Easy นะครับ หลังจากเรากรอกรหัส จาก scb เสร็จแล้วนะครับให้เราแตะยืนยันเข้าไปนะครับ แล้วก็แตะ คำว่าฉันสัญญาตรงนี้นะครับเขาจะมีเวลาบอกให้อยู่นะครับให้เรา รีบแตะ คำว่าสัญญานะครับไม่งั้นจะหมดเวลาก่อนนะครับแค่นี้เองครับง่ายๆอันนี้ก็สำเร็จแล้วครับ ก็กลายเป็นว่าผมได้วงเงินอยู่ที่ 21,400 บาทนะครับ แล้วเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีที่เรา ลงไปเมื่อกี้นะครับ พอขึ้นหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับ อีกสักพักเงินจะเข้าในบัญชีของเรานะครับ ง่ายๆ ถ้า ใคร ไม่เข้าใจยังไงก็ทักมา เม้นมาสอบถามได้ในใต้คอมเมนต์นะครับในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ โอเคครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับอันนี้ผมก็มีข่าวมาบอกแล้วผมก็ทำให้ดูนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ